จุกอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดกลั้นน้ำตาไหลกลางไลฟ์สดหลังลูกสาวถามทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูโมเมนต์จุกหัวใจมากๆนะคะขณะที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้ไลฟ์สดอยู่กับลูกสาวขณะนั่งป้อนข้าวและนั่งคุยกับลูกอยู่ซึ่งคุณบิ๊กก็ได้ตอบแฟนๆที่ถามอยู่ว่าอยู่ที่ไหนซึ่งคุณบิ๊กตอบว่าอยู่ออฟฟิศไม่มีบ้านอยู่ล่องลอยอยู่กำลังจะหาบ้านสักหลังซึ่งด้านของลูกสาวก็ได้ถามขึ้นมาด้วยความไร้เดียงสาตามประสาเด็กๆนะคะว่าพ่อจ๋าทำไมพ่อไม่นอนกับแม่แม่มีบ้านคุณบิ๊กตอบว่าพ่อเหรอเดี๋ยวพ่อก็ไปลูกพ่อว่างพ่อก็ไป และลูกสาวได้ถามอีกนะคะทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่คุณบิ๊กก็ได้ตอบกลับน้องอีกนะคะว่าเดี๋ยวก็กลับไปลูกกลับไปตอนว่างๆไงคะซึ่งน้องลูกสาวก็ได้บอกอีกนะคะว่าตอนนั้นหนูร้องไห้หาแม่ใช่ไหมแม่บอกว่าพ่อก็มารับหาแม่เดี๋ยวหนูร้องไห้หนูก็ร้องไห้หาแม่ก่อนที่คุณบิ๊กจะสุดกลั้นน้ำตาร้องไห้ออกมาพร้อมทั้งหยิบกระดาษมาเช็ดน้ำตาโดยเขาได้บอกอีกนะคะว่าคำถามของเด็กน้อยน้ำตาจะไหลความไร้เดียงสาของเขาก่อนจะบอกลูกสาวอีกว่าว่างๆก็ไปเที่ยวด้วยกันได้พ่อก็มาทำงานแม่ก็ทำงานนาริตะก็มีทั้งพ่อมีทั้งแม่เข้าใจไหมลูกนาริตะมีพ่อด้วยมีแม่ด้วยแต่บางทีก็อาจจะอยู่กันคนละที่โอเคไหมคะว่างๆก็ไปเล่นด้วยกันได้รักกันทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อบิ๊กและน้องนาริตะนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ